พอดีผมได้มาศึกษาพุทธวจนะได้ ไม่นานเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ทีนี้เมื่อเสาร์ที่แล้ว
อืม
ผมเห็นพระอาจารย์พูดว่าการทำมรณสติอะครับ
อืม
ทีนี้เลยสงสัยว่าระหว่าง อานาปานสติกับ มรณสติเนี่ย อันไหนมันถึงเข้าวิมุตติได้ง่ายกว่ากันนะครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้าสรรเสริญไปทั้งคู่นะ ขณะที่ <coughs> เรา เจริญอานาปานสติเนี่ย เราก็จะเห็นมรณสติอยู่ในตัวเสร็จ ขณะที่เจริญมรณสติ ต้องถามว่าเราเจริญมรณสติแบบไหน แบบที่ใช้วิตกวิจาร นะคือคิดใคร่ครวญเรื่องความตาย หรือว่าเป็นผู้เฝ้าดูให้เห็นการดับไป ของธรรมธาตุทั้งหลายทั้งรูปและนาม นะ
ครับ
หรือเห็นแต่เพียงรูปอย่างเดียวนะนั้นในความเป็นมรณสติก็มีหลายระดับนะ มีความลึกซึ้งหลายระดับ ถ้ายังใช้การปรุงแต่งอยู่ ก็ยังหยาบอยู่เป็นการสร้างภพอยู่นะ ถ้าเป็นผู้เฝ้าดูเฉยๆให้เห็นการเกิดดับ นะ ก็เรียกว่ามีความละเอียดขึ้น ให้เห็นการดับของอะไรในส่วนของรูปไหมหรือว่าลึกเข้าไปถึงเห็นการดับของนามธรรมด้วย อย่างนี้ ก็ล้วนเป็น มรณสติทั้งนั้น หรือเรียกว่ามรณสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในอย่างนี้นะ นั้นทั้งสองมรรควิธีก็สรรเสริญไว้ทั้งคู่แล้วก็เชื่อมโยงกันนะ
ครับ